วันนี้จะไปรับชุด อินเวอร์เตอร์ครับที่สั่งทำเอาไว้ ที่โคราชครับ จากครูบอลครับ
นี่ถนนรามอินทราใช่ไหม
เพื่อจะมา ติดตั้งในรถครับ
กำลังจะขึ้น
เพื่อใช้เปิดแอร์ ไมโครเวฟ และพัดลมครับ
ถนน กาญจนาภิเษก มุ่งตรงไปโคราช
โคราชบ้านเอง
โคราชนี่นครราชสีมาใช่ไหม
<laughs>
ไม่ใช่
ไม่ใช่สิ
นครศรีธรรมราชนะ โคราชบ้านเอง นครราชสีมา
อุ้ยอุ้ยกระทำกระดอนอุ้ยอุ้ย
จุดนี้จะเป็นจุดขึ้น ทางด่วน ศรีรัตน์ ไม่ใช่ทางด่วน กาญจนาภิเษกครับ เพื่อออกสู่นอกเมืองครับ มุ่งตรง ขึ้น ไป โคราชครับ ชมวิวทิวทัศน์ระหว่างออกนอกเมืองครับ กำลังก่อสร้างรถไฟฟ้ากันเยอะมากมายครับ
มีเสียง background
ผู้ขับขี่ก็คือ ป้าขวัญครับ ป้าขวัญ ป้าขวัญครับ ไลฟ์สไตล์แคมเปอร์แวนครับ
สวัสดีครับผม
รายงานตัวครับ ใส่แมสมองไม่เห็นครับ
อ่ะเปิด วิทยุ
ระวังรถข้างหน้าครับ
จ้า ไปบ่ได้ น้องไปบ่ได้ หอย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 
จะพาไปเที่ยวรู้สึกว่าไม่สบายใจครับ
อุ้ยเสียงอะไรแห้งๆอ่ะ แบบเวลามันกระดอนเสียงอะไรกระดอนเต้งเต้งเต้งอ่ะเสียงดังป๊อกแป๊ก อะไรอ่ะ ไม่ใช่แอร์ใช่ไหม
ช้อนหรืออะไร
กระทะหม้อไห ไม่เอาสติกเกอร์มือใหม่หัดขับมาติด ป้ากำลังหัดขับรถเออ ไม่ถนัด ขับได้แค่นี้ร้อยเดียว ร้อยเดียว
กาญจนาภิเษกเนี่ยกาญจนาภิเษก
อ๋อ
ถนนกาญจนาภิเษก มุ่งสู่ ทางเส้นใหม่เสร็จหรือยังเนี่ย
อ๋อไม่รู้
ที่เราจะไปขึ้นทาง
อุ้ยน่าจะเสร็จนานแล้วแหละ
โคราช เส้นใหม่ขึ้นไปดูไหม ถ้าขึ้นได้
มันจะเลยไปเปล่า มันจะไปบุรีรัมย์ไปนู่นน่ะ นะ
เขาไปถึงแค่โคราชเอง
เออเราก็ค่ะเออใช่ ไอ้
ถ้ามันเสร็จแล้วเก็บค่าผ่านทาง
อุ้ยทางนั้นมันไป มันทางนั้นไปถึงบุรีรัมย์แล้วมั้ง ไปไกลแล้วนะทางนั้นน่ะ ที่เราไปตรงที่มันกำลังทำที่ทำที่คำอะไรนะ ตะอะไรเขื่อนลำตะคอง ตรงลำตะคอง
ทางเส้นนี้มันสิ้นสุดที่โคราชมันยังไม่ไปที่อื่น คือเสร็จแล้วก็เสร็จกันอยู่ที่โคราช ยังไม่ได้ต่อไปที่อื่น ยังไม่ถึงบุรีรัมย์ยัง
อุ้ยยุงกัด อุ้ยยุงนั่นน่ะยุงนั่นตบตบตบ
อยู่ที่ป้ายสระบุรีครับยังไม่ถึงสระบุรี สระบุรียังจะต้องไปอีก ตอนนี้เป็นแยก นครนายก ครับนครนายกภาชี ตรงไปนะครับเข้าสระบุรีแล้วเลี้ยวขวาครับ เลี้ยวขวาเข้า
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
นครราชสีมา ถ้าเลี้ยวซ้ายจะไปขอนแก่นครับ
เฮ้ยจริงเหรอ
จริง คนขับอย่างง่วงนะครับง่วงต้องบอกด้วยนะครับ
ตอนนี้ไม่ง่วงแล้วเมื่อครู่ง่วงมาก
ซ้ายไหมครับ
ยังเข้าไม่ได้ค่ะ ยังเข้าว่าได้เลยค่ะ
เราจะไม่เข้าสระบุรีนะครับเราจะไป นครราชสีมาครับ
จ้า ไหนอะคะ ถึงยังอะคะ ไหนอะคะ ถั่วงอกเสาวคน คู่กับพี่กบ อัศนัย อันนี้ไฟแดงแม่นบอก
นี่พ้นเขตสระบุรีแล้วเหรอ
น่าจะ
ต่อไปนี้ก็จะเข้าทาง นครราชสีมา
เออขึ้นดอยขึ้นเนิน เออ เมเจอร์พาวเวอร์
ขับรถดีๆนะ
โอเคค่ะ นี่ถึงไอ้นี่แล้วบุรีรัมย์ หมอเหมียว
ทางเลี้ยวบุรีรัมย์
อ่า
เราไม่ไปบุรีรัมย์เราจะไป
เราไม่ไปสตึกแล้วเหรอ
นครราชสีมา
เราไม่ไปสตึกแล้วเหรอ
ไม่ไปยังไม่ไป
อ๋อไม่ไปเพราะว่าคุณลูกไม่ได้อยู่สตึกแล้วหมอเหมียวไม่ได้อยู่สตึกแล้ว
600 เมตร ชิดขวาเพื่อวิ่งบนถนนหมายเลข 2
โอเคค่ะ
ก็มาถึงบ้านครูบอลแล้วครับที่เราสั่ง อินเวอร์เตอร์ชุดแปลงไฟไว้ครับ มาถึงบ้านครูบอล ครูบอลก็ทำการประกอบชุดอินเวอร์เตอร์เป็นชุด power box เอาไว้เรียบร้อยแล้วครับเตรียมขึ้นรถครับ สั่งทำชุดแปลงไฟไว้ครับ ชุดแปลงไฟนี้ จะแปลงมาจากแบตเตอรี่นะครับ ต่อพ่วงกัน 24 โวลต์นะครับ 300 แอมป์ครับ เพื่อจะมาเปิดแอร์ครับ เปิดแอร์ในรถครับ
ชุดนี้เรียกรวมๆ
เข้าไปทันครับ
กันว่าชุด
ระวังมือด้วย
Power Box ครับ
ต้องขยับเข้า
ซึ่งประกอบด้วยชุด แปลงไฟชุด charger หรือต่อเป็น ต่อพ่วงจากโซลาร์เซลล์ ก็ได้ครับ
จะไปหนักที่แบตเตอรี่
แต่ตอนนี้เราจะใช้ สายลาก
ลิเธียมครับ
มาชาร์จในบ้านก่อนครับ ใช้ได้สัก 2-3 วันครับเปิดแอร์ได้นอนได้ครับ
สั่งจากครูบอลครับ ครูบอล อยู่ที่โคราชนี่ครับวันนี้มารับ หนักมาก
ครับ
นะครับก็
ครับ
ชุด
จะอยู่
ชุดแปลง
แปลง
ในหน้าจอนี้หมดเลย
ไฟชุดนี้เพื่อ
นะครับตรงนี้ก็ชาร์จได้
72 โลครับ
ไปเปิดแอร์และนอนในรถครับ
2 อุปกรณ์ นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งชาร์จเดี๋ยวผมจะอะไรไม่ติดไว้ให้นะครับ
ครับ
เดี๋ยวน่าจะใกล้เย็นแล้วแหละเดี๋ยวผมจะลองให้ตัวเนี้ยตัดมันนิดหนึ่งนะครับพอตัดเสร็จปุ๊บผมก็จะเดี๋ยวยกแล้วใส่ข้างใน วันน่าจะได้ใช้สายยาว เดี๋ยวจะต้องต่อเข้าไปข้างในเพื่อที่จะเอามาใส่แอร์
เอ๊ะเมื่อกี้ผมยังไม่เข้าใจหมายความว่าถ้าตัวเนี้ย
ครับ
มันถ้าว่าตอนนี้มัน29เนี่ย
29 โวลต์
ที่มันเหลืออยู่ยังไง
29 โวลต์ตอนนี้อยู่ประมาณ 95% เดี๋ยวผมจะใส่เป็นมิเตอร์ให้ครับจะได้มองเป็นเปอร์เซ็นต์ได้
อ๋อครับครับ
ครับเดี๋ยวผมเอาไปลองวางข้างในดู
ครับครับ
น่าจะใกล้แล้ว เหลืออยู่70 วัตต์แล้วข้างในน่าจะเย็น สีเขียว นะครับอันนี้ก็พร้อมใช้งานแล้วนะฮะตัวนี้ก็เสียบใช้งานได้เลย นะครับอันนี้เดี๋ยวน่าดูข้างนอกน่าจะโอเคละ ทีนี้ข้างในนะครับข้างในตรงนี้เดี๋ยวผมขออนุญาต มา ตัวนี้เป็นชุดอินเวอร์เตอร์เป็นแบบหม้อแปลงที่ผมบอกไปครับว่ามัน run แอร์ run อะไรได้แบบง่ายๆสบายๆเลยนะครับซึ่งมันต่างจากเจ้าตัวเป็นแบบ switching
อืม
นะครับผมก็มีเหมือนกันแต่ว่าใช้ไปแป๊บเดียวพัง เดี๋ยว ตัวไมโครเวฟมันกระชากช่วงที่มันต้องการใช้พลังงานสูงเนี่ยในการปล่อยขึ้นเวฟเข้าไปเนี่ย มันจะส่งผลต่ออินเวอร์เตอร์ด้วยถ้าเป็นแบบ switching นะฮะแต่ตอนนี้มันจะรองรับเพราะว่าไอตัวหม้อแปลงมันจะเป็นตัวที่รองรับทุกอย่างเลย นะครับ อันนี้เป็นชุด charger ครับชุดที่จะรับจากตัวแผงโซลาร์เซลล์
ครับ
นะครับจะเข้าผ่านเบรกเกอร์เดี๋ยวผมจะทำเป็นช่องเข้าให้ นะครับชุดชาร์จไฟบ้านอยู่ด้านล่างครับกับแบตเตอรี่นะครับ3ลูกลูกละ100 แอมป์24 โวลต์ขนานกัน นะครับอยู่ข้างล่างหมดเลย นะครับ ประมาณนี้ผมจะ
เอ๊ะอย่างนี้ถ้าเกิดว่าผมจะซื้อ12โวลต์มาเสริมผมจะชาร์จไฟจากไหนได้
12 โวลต์ตัวนี้มันเป็น24ครับมันจะดึงไฟ12 โวลต์ จริงๆอยากให้
คือผมจะซื้อต่างหากมาใช่ไหมว่าเผื่อว่าเรา จะใช้ไฟในรถอะไรพวกนี้
ใช้ไฟในรถ ถ้าเป็นแค่ไฟผมอยากแนะนำเป็น switching ครับ ถ้าเป็น switching นะพอได้อยู่ นะครับตัว switching เพราะว่าแบตเตอรี่มันตัวนึงก็เป็นแบบนี้
ใช่
ถ้าเราจะใช้จริงๆเราใช้แบบนี้ก็ได้ switching ก็คือเสียบดึงไฟจาก 220 นี่แหละ แล้วก็ออกเป็น 12 โวลต์แต่ที่ผมแนะนำเลยก็คือ ไฟ 12 โวลต์เนี่ย อาจจะมีแค่ปั๊มน้ำอย่างเดียวก็ได้ เพราะว่าถ้าเป็นหลอดไฟหลอดอะไรเนี่ยผมแนะนำให้ใช้เป็น
อืม
220 เพราะว่ามัน
อืม
service ง่าย มัน service ง่าย สมมุติว่าขับไปปุ๊บแล้วหลอดไฟมันขาดเนี่ยเซเว่นไม่มีครับที่เป็นไฟ DC แต่ถ้าเป็นไฟ 220 เมื่อไหร่เราซื้อในเซเว่นเสียบได้เลย ใช่ครับก็จะเป็นอย่างนั้น
คือ12โวลต์เราจะใช้ปั๊มน้ำ ต้องซื้อ switching
ต้องผ่าน switching ใช่ครับ
แปลงจาก
แปลงจากไฟบ้านตรงนี้
ไฟบ้าน
ใช่ครับ
แปลงจากตัวนี้ได้ไหม
แปลงจากตัวนี้เลยครับจากไฟบ้านตัวนี้เลยครับตัวนี้คือไฟบ้านเลยเรามองเป็นไฟบ้าน
ที่เราเรียกว่าบ้านแล้วก็
ใช่
ต่อจาก switching เอาไฟมาเข้าตัวนี้
ใช่ใช่ครับถูกต้องหรือถ้าไม่งั้นนะครับ ตัวเนี้ยต่อเข้าที่ main breaker ก่อนอย่างที่ผมบอกไว้นะครับแล้วก็เดินปลั๊กเป็น 220 มาไว้ข้างหลังปลั๊กหนึ่ง แล้วก็เอาเนี้ยติดไว้ข้างหลังเลยเราจะเปิดใช้เฉพาะช่วงที่เราจะใช้ปั๊มน้ำนี้ตาม
นี่เราไปหาซื้อได้ที่ไหน
Lazada เลยครับเป็น switching
เป็น switching
ใช่220 to 12 อย่างเงี้ยได้ครับ ก็จะมีขายทั่วไป
เราพิมพ์หาว่า switching
switching ครับ switching 12 โวลต์ใช่ครับขึ้นมาเต็มเลย
12 โวลต์
เดี๋ยว ไปข้างหน้าก่อนครับ เราต้องใช้โฟล์คลิฟต์ มา พอแล้วพอแล้วโอเควัน เข้ามาเลย ตัว ไฟบ้านนะครับปลั๊กยาวอันนี้ผมต่อมาจากในบ้านแล้วนะครับผมต่อมาจากในบ้าน เพื่อที่จะเอาเข้ามานะครับเพื่อที่เอาเข้ามาชาร์จนะครับพอมาถึงตรงนี้เสร็จปุ๊บนะครับก็สามารถที่จะเอาเสียบตรงนี้เสียบเข้าไปที่ชาร์จได้เลย เสร็จแล้วเนี่ยนะครับมาเอาตัวเบรกเกอร์ขึ้นนะครับตัวสุดท้ายเลยเขียนไว้ว่าชาร์จ
ชาร์จยกขึ้น
นะครับใช่ยกขึ้น ตัวระบบชาร์จข้างในมันก็จะทำงาน
ครับ
นะครับมันก็จะทำงาน
คือตัวนี้ถ้าเราไม่มีสายชาร์จเราไม่ต้องปิดก็ได้
ส่วน เราตรงนี้ผมแนะนำปิดครับ
เอาปิด
ผมแนะนำปิดไว้จะ safety ที่สุดเราจะเปิดเฉพาะเวลาที่ชาร์จ
อ๋อครับ
ใช่ครับจะเป็นแบบนั้น นะครับส่วนระบบระบายความร้อน
และ
จะมีพัดลม2ตัวตัวหนึ่งจะคอยเป่าออกตลอดเวลาถ้าเราเปิดอินเวอร์เตอร์
ครับ
อีกตัวหนึ่งจะทำงานก็ต่อเมื่อระบบภายในมันร้อน
ร้อนเกิน
ใช่ครับร้อนมันก็จะเริ่ม
ถ้ามีโซลาร์เซลล์เห็นเมื่อกี้บอกจะต่อตัวนี้ให้อ๋อ
ใช่ครับจะเข้ามาที่ตรงนี้เดี๋ยวผมจะเจาะเพิ่มนิดนึงครับ
ครับ ครับครับได้
สายที่จะเข้า เยอะ บอลเอาตรงนี้ ประมาณสักเท่าไหร่ สัก2 เมตร2 เมตรได้ไหม3 เมตรไปเลย3 เมตรสายคู่ พอดีไม่มีสาย
ต่อใช้งานเฉยๆครับเดี๋ยวผม
ใช่ครับพอต่อใช้งาน
ค่อยเก็บสายเองไม่เป็นไร
2 เมตรได้ มองไม่เห็น3 วาของคนเลย3 วา 3 วาเลยแล้วก็ใส่ตรงนี้เดี๋ยวเราเปิด ใช่ครับ
ผมก็เพิ่งนั่งทำยังไม่เสร็จเหมือนกัน
อ๋อ
<laughs> อะไรต่ออะไรก็ ยังทำไม่เสร็จเรียบร้อย
ครับ เดี๋ยวผมเอาไว้ตรงนั้นมาเลยแล้วพอเขาปิดอย่างนี้เลยอันนี้เราก็ค่อยทำบิ้ววาง
หาอะไรวางก็ได้
แก้วใช่ครับวางแก้ววางอะไรก็ได้
นี่ขอถามนิดนึงเครื่องแบตเตอรี่นี่มีปัญหาอะไรนี่
ครับผม แบตเตอรี่ หมายถึงทั้งระบบใช่ไหมครับ
ครับ
ทั้งระบบโทรหาผมได้เลย
ครับ
ครับผมรับประกันให้อยู่แล้ว นะครับมีระบบป้องกันมีอะไรทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับชาร์จก็ด้วยตัวชาร์จ switching มัน fix ค่าตายตัวมาแล้ว นะครับเราก็สามารถที่จะชาร์จได้ตลอดตรงนี้เลยนะครับส่วนระยะเวลาก็ประมาณ10 ชั่วโมงได้ นะครับถ้าสมมติใช้หมดเลยนะครับ ถ้าสมมติใช้หมดเลยคำนวณจากศูนย์เลยก็คือประมาณ10 ชั่วโมง นะครับมันก็จะค่อยๆชาร์จไม่ได้ชาร์จแบบเร่งนะครับถ้าชาร์จเร่งมันจะส่งผลต่อแบตเตอรี่ นะครับส่วนระบบป้องกันก็ limit ไว้นะครับ limit ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับอยู่ที่22
22
โวลต์
ครับ
นะครับพอถึง22 โวลต์มันก็จะตัด
ครับ
นะครับระบบก็จะทำงานนะครับแล้วก็ชาร์จจนถึง25เนี่ยก็จะค่อยกลับมาทำงานต่อ นะครับเจ้าตัวนี้
ครับครับ
ก็ออกได้
ตัวนี้ที่ต่อให้นี่หมายความว่า
ตัวอันนั้นเป็นตัววัดระดับแบตเตอรี่ใช่ครับว่าเหลือกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ย
อ๋อ เหลือกี่เปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
ถ้า22ปุ๊บก็ตัดเลย
ใช่ครับถูกต้องครับ
เราก็จะดูว่าแบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่จะใช้วันนี้จะใช้เท่าไหร่
ใช่ถูกต้องครับมันก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์
คือถ้าหมดแล้วเราต้อง ไม่ให้เกิน22ต้องไปชาร์จก่อนแล้ว
ใช่ครับถูกต้องครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นเนี่ยครับเอาไว้ดูสถานะว่าแบตเราเหลือเท่าไหร่อะไรเงี้ยตอนนี้เหลือ29
ครับครับ อืม
เนี่ยฮะมันก็จะไปดูแบบต่อเนื่องเลย
ก็คือเหมือนกันกับตัวนี้แต่ตัวนี้มันจะ
ตัวนี้มันจะมีบอกเปอร์เซ็นต์ด้วย
บอกเปอร์เซ็นต์ด้วย
ใช่ถูกต้องครับมีบอกเปอร์เซ็นต์ให้
ครับครับ
อันนี้ก็เสียบชาร์จตัว USB ได้เลยนะครับเสียบ USB ชาร์จได้เลย
ครับ เข้าใจแล้ว
เดี๋ยวผมไปเอามาเจาะเข้าด้านข้างให้แป๊บหนึ่งนะครับ
ครับครับ
ไอตัวโซลาร์เซลล์ มันต้องเป็นสาย ผมจะเอาสายเป็นหัว MC4 เลยนะครับ
ครับ
MC4 ไว้สำหรับแบบแผงโซลาร์เซลล์ครับ
ครับ
แล้วเดี๋ยวผมจะห้อยไว้ข้างๆตรงนี้ ไว้ข้างๆเลยแบบห้อยไว้ข้างๆครับเพราะว่ามันไม่มีตัว terminal ที่มาเสียบตัวโซลาร์เซลล์ได้ นะครับเดี๋ยวผมเจาะสายไฟเข้ามา
คือบอลติดโซลาร์เซลล์ด้วยนี่คะ
ผมงานหลักเลยครับ
อ๋อใช่ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่คือ
จริงๆลุงแก
ก็แผงก็ลง ก็แผงก็ลง
ตะเวนเที่ยวเมืองโคราชครับ
เราจะไปที่จุดกางเต็นท์ ลำตะคอง
ไปหาที่
ไม่ใช่จุดจอดนอน
หาที่จอดนอน
ยังไม่อยากกลับบ้าน
ได้ไปรับ power box มาแล้ว ตัวแปลงไฟ
แต่ว่า ติดติดที่ไปทำ power box เนี่ยเพราะว่าอยากจะนอนแอร์แต่ตอนนี้นะ ไม่ได้เปิดแอร์แล้วเมื่อคืนนอนที่ <laughs> ปักธงชัยนะลุง
นอนที่ปักธงชัย
โอ้โห หนาว
จอดนอนในปั๊ม
หนาว
ไม่รู้จะไปหาที่พักที่ไหน
ไม่เราออกจากบ้านครูบอลมันดึกแล้วไงเราออกจากบ้านครูบอลมัน2 ทุ่มกว่าแล้วไงจะให้เราไป
ก็เลยไม่รู้จะไปพักที่ไหน
เออเราก็หาที่นอนปั๊มที่แบบสว่าง
ก็เลย เข้าปั๊มปตท.เลย
โหทางสวยนั่นน่ะดูดิ เอาวิวข้างหน้าที่สวย ไหนอะเกียร์ขึ้น เนินทางไหนอะ
อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ครับ
ฮะ
มาชม สัตว์ป่านานาชนิดครับ
อืด
แต่ตั้งแต่ขับมายังไม่เจอสัตว์ป่าสักตัวเลยครับ
ข้ามถนน
ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ
โอ้ยลุงย้ายคู่ อ้าวจอดกลางถนนเลยแก
คลิปหน้านะครับจะพาไปเที่ยวเขาใหญ่ครับ
นั่ง ขอเก็บเอาก็อยู่กลางถนนครับ
ชม สัตว์ป่าครับและ
อืด
ท่องธรรมชาติอันสวยงามบนเขาใหญ่ครับ พบกันใหม่ครับคลิปหน้าครับกดติดตามไว้นะครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ
ไปดิ ถ่ายรูปดูระวังรถด้วย ข้ามมาแล้วหันหน้ามา โอ้ ระวัง ไปนี่
มีร่มมันหน้ามืด